ปรีจะลุกเลยขี้นี่เขาก็เลยอ่ะ
อืม นะสดกาเปสุมุสดกาเปมุเดยาละ อืม
ดีเวดีวมา
สดกาทาลบุคีสดกาทาลบุนาบา เปบะกอลากอลาชายาละ
แต่เล่นจะที่แต่
เนี่ย
อืม
ไทย
เตี้ยกูลาเนี่ยเตี้ยละปัญญาปัญญาใช้ไปใช่ไหม
ไทยสารดาไม่เนี่ย
ยาสดกาทาลบุคีเปบะกอลากอลาซี
อ่าอันนี้กันนี่กัน ดูกาบูจารามากัน
<laughs> เลปลัวมันนามาทีปะญอระกอลา
อืมนี่
นะ ปะญอเลปลเดแต่ อะขัววาโรด
อืมตัววะ
เอาเลติระกว่าคิติติดาโด
ศาสนาพระเลย
กอลากอลากว่าเออว่ายาโซไรดิเปีย มาลูมาคาราโพขัวระโพบาซีระโพตะคาบา ตะภาษาขัว
อืม
มามาซีเลยสุยะ
อืม
ไม่ยอปาดายโดปูละบูโรเจ อะไรจีอืมไม่มาซีละมา
อืม
นะ นี่เสลนะมาซีจะมาบูรจะราที
อืม
มันบล็อกคอลลาซา จะบะก็พูด คอลลาซาปะอ่าอุบเลบูลออุปปะตะปะโกเวเร
อืม
อัมลา มารอว่าเลย
อืม
มารอว่าเลย แต่โตปูรอบยตูโต
อืมตัวตัววะนี่กัน
อืม อันนั้นบลาเจ้ามาบูตา กลาพะกลาโดเฮลีขออาตาเฮเปทะ
อืม
ขอบาบาสิเลว่าอยู่เลย
อืม
มกลาไปยมาระโคมาระว่าวี แต่ว่ายา เจ้าบาบูจะนุ่ยนานุ่ยนี่
อืม
ไม่เลิกนุ่ยนี่ไม่มาสิมาสิ ข้อเวทาย
อืม
ไปยอเราตัวเราตะโคตะโค ไว้สดกาท้าใช้ ขู่เราว่าว่าเลย
อืม
อันนั้น ไว้ เป็นสบาย
อืม
แต่ด้วยไว้เสียที่กันเนี่ย
มัน
เป็นแบบกูลัว กูลัวมาสมีจอเลยได้ บูราบูราดาดีก็ละบูรา ชาว่าเลยชาว่าพยเป็นสบาย ชาชาว่าชาว่ากลัวกลัว กลัวกลัวกลัวทุกพยเป็นสบาย ที่ดอกเก่าเป็นสบาย นั่นบอกก็แค่ยังมือเนียนวิ่งดี ตะคิดช่วย มุนาละละ
กลาตาตากลาที่เหลือ
มุนาละละละมุชาละละละ เดี๋ยวก็ลาคุดวาระละกว่าชู ปะญอว่าละก็กว่า Le tu to na due. Le kwa de wa i o to o due ya.
嗯
La tu ra de tha pa pa nya.
嗯
A mu noi. Kwa kwa lo la pa la cho la la ro.
嗯
La me ro kui. <laughs> 嗯，那不那。我这这这这苏太啊呀，他我我一个没么阔，那个脸没苏克不，老这几年的呢了，过老的，
嗯嗯，是的呗。
我这个包了，了他是包了，过来到大屋的，人这边个个呀，是这这西边呢，是西呢，是这来的我把他怕给他啊西这个拉给他过来。
嗯
啊，过楼对外不知道玻璃老到了来的，来把到了把玻璃给，你那样，那要错个，来他那个怪过去，
嗯
老个来不了把，把他不不他的嘛，他去了哪样呢？没无法接受，
嗯
把他们那块，
嗯，
把他这块，他他那，
哦，来不是比了，
Khe thái mình nè, khe thái này mình nè khỏi nè.
嗯，来是比了叫了的，
嗯。
咱们那个是比了的就是，
Bây giờ so rồi là mà à thái là đa cái.
他怕呗，
嗯，所以你不在那看的，我也讲到了。
嗯，这啥我呢？还有那是。